มีเพื่อนบ้านแบบนี้ระวังบ้านขายไม่ได้นะคะ วันนี้พี่จะยกตัวอย่างให้เนาะจริงๆแล้วมันมีหลายประเด็นมากๆเลยที่ทำให้บ้านของเราขายยากค่ะ แต่ประเด็นนี้เพิ่งจะเจอกันมาหมาดๆเลยค่ะ นั่นก็คือข้างบ้านตั้งวงเหล้าทุกเย็นค่ะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ การตั้งวงเหล้าของข้างบ้านเนี่ยมีอยู่ 2 แบบแล้วกันเนาะแบบแรกเลยนะคะก็คือตั้งวงเหล้าอยู่กันแบบเงียบๆเปิดเพลงคลอๆแบบนี้ยังพอรับได้นะคะ แต่บางเคสที่พี่เจอนะคะร้องคาราโอเกะตีหม้อตีไหกันแบบโหวกเวกโวยวายมากๆ แบบนี้นะคะ เวลาเราขายบ้านนะคะ คนที่เขามาดูบ้านเขาก็ไม่อยากได้สภาพแวดล้อมแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณกำลังจะขายบ้านและคุณมีเพื่อนบ้านแบบนี้ อาจจะเจรจาหรือว่าคุยกับเขาประนีประนอมกับเขาให้มากที่สุดค่ะ เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหา แต่ถ้าสมมุติว่าเคลียร์กันไม่จบ อาจจะต้องแจ้งนิติค่ะ หรือว่าร้ายสุดเลยนะคะ อาจจะต้องถึงกับแจ้งความเลยก็มีนะคะ เพราะว่าคนซื้อบ้านก็ไม่อยากได้สภาพบ้านที่มีเพื่อนบ้านตั้งวงกินเหล้าร้องคาราโอเกะทุกวันแบบนี้ค่ะ มีคำถามอะไรนะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย ฝากกดติดตามช่องโค้ชอัจอสังหา และเรามาทำเรื่องอสังหาให้เป็นเรื่องง่ายๆ ไปด้วยกันนะคะ